ยี่สิบสาม กันยายนกับแนวทางลาวพัฒนาหลักฮานอยของบักมีน้อยมือนี้วันจันทร์พี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อบักมีน้อยให้เด่นเจ็ดแปดสี่ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณที่ติดตามครับ
วันทาสตนาทาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเทพพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภา